อ๋อเอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ครับคุณอยู่กับเกมของ Minecraft นะครับกับใน mod นะครับผมที่มีชื่อว่า Anime Adventure นั่นเองนะครับกับ part ที่ สี่ กันแล้วนะครับผมก็อ่า part สี่นี่แบบก็ของเต็มแล้ว <laughs> นะครับโอเค ดูในคลิปนี้นะครับผมก็ตามที่ผมบอกเอาไว้ในคลิปที่แล้วครับว่าเราจะไปที่อ่าที่อ๋อจะโอ้โหชิบหายโอ้โหเปิดคลิปอยู่เปิดคลิปอยู่นะครับผม คือคลิปนี้เนี่ยผมว่าจะไปทำภารกิจของดราก้อนบอลนะครับนี่ตามนี้นะครับผมโอเคซึ่งตอนนี้ครับผมได้ล้างอ่าพวกสถานะที่ผมโกงๆมาแล้วนะครับผมของผลปีศาจนะครับเพราะว่าอ่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยชอบกันนะครับผมแต่จริงๆที่ผมทำอย่างนั้นเพราะว่าผมมีเหตุผลอยู่นะครับคือผมรู้ไงครับว่าถ้าผมไม่ไม่ทำอย่างนั้นอ่ะมันก็ต้องมีคนมาบอกนะครับผมให้ผมทำอย่างนี้นะครับ เลยตัดปัญหาไปซะเลยนะครับผมแต่ผมคิดว่าถ้าทำอย่างนั้นมันก็โกงไปนะครับเลยอ่าเลยล้มเลิกดีกว่านะครับผมโอเคซึ่งผมก็ใช้นมล้างสถานะไปหมดแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ครับเรามีกล่องมามาให้เปิดกันนะครับผมอ่ากล่องอย่างมากเลยผมไปหาอ่าฟาร์มมาได้เรียบร้อยนะครับโอ้โหโอเคเดี๋ยวเราจะใช้อ่าผลไม้ปีศาจนะครับผมไปบุกที่ ที่ภารกิจของดราก้อนบอลนะครับโอเคเปิดกล่องแรกแม่งไม่ได้กล่องสองก็ไม่ได้กล่องสามก็ไม่ได้กล่องสี่โอ้โหชิบหายโอ้โห เปิดห้ากล่องไม่ได้อะไรเลยครับไอชิบหายรัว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 อุ้ยอุ้ยโอ้โหอุ้ยคาเกะคาเกะวะครับใช้ได้ผลเนี้ยมีโฮโรมีโฮโรโฮโรด้วยกับโบบูบอมูเหรออันนี้เป็นผลระเบิดนะครับผม โอเค ยังเหลืออีกนะครับผมอ่ามีไฮไลท์ครับสองกล่องนี้นะครับผมเป็นกล่องอ่ากล่องทองนะครับผมมันจะได้ผลปีศาจที่มันแจ่มๆนะครับซึ่งอ่าจะได้หรือไม่นั้นก็ต้องมาคอยติดตามกันนะครับผมเฮ้ยมีสุกิสุกินะเนี่ย ผลนี้นี่มันหายตัวได้หรือเปล่าครับผมจำไม่ผมจำไม่ค่อยได้แฮะโอเคต่อต่ออุ้ยรัวๆเลยครับเฮ้ยอะไรเนี่ยผลนี้ไม่เคยได้เนี่ยผลคิโลคิโลน่าจะเป็นผมน่าจะเป็นผลใหม่นะครับเนี่ยโอ้โห ผมยังไม่เคยได้เลยครับไอ้ผลนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วกันครับผมมามามาต่อต่อต่อโอเคต่อไปจะเป็นกล่องอ่ากล่องเงินนะครับกล่องเงิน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  เดี๋ยวก่อนโอเปโอเปโอ้โห ผลของเราครับผม โอ้โหผลนี้ที่แบบแจ่มจะแจ่มแจ่มว้าวมากโอ้โหมีอุ้ยสายโซออนเฮ้ย โอ้โห ผลสายโซออนมันหายากมากเลยนะครับ เฮ้ยเราได้ผลสายโซออนมาโอ้ไปฟอลคอนครับผม โอ้โหสุปาสุปาด้วยกับโอ้โหจิกิจิกิเฮ้ยผลของฟูจิโทระครับโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวนะจิกิจิกิมันของของคิดนี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอ้โหได้ของแรงมาเต็มเลยวะครับไอชิบหายเฮ้ยโอ้โหโอเคผลโทริโทริไม่น่าหายากนะครับเนี่ยเพราะว่าผมได้รัวๆเลยอ่ะต่อครับต่อไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ครับผลดีๆจงมาเฮ้ย อ๋อโอ้โหเดี๋ยวนะ กาสุกาสุเหรอกาสุกาสุเนี่ยนะ โอ้โหแล้วแม่งไม่ได้เลยอือหือกาสุกาสุเนี่ยนะติดผลของกล่องสีนี้โอ้โห โอเคโอเค อ่าผลไหนดีครับต่อไปผลไหนดีผมอยากลองผลสายโซออนครับผมโอเคผมจะขอใช้ผลสายโซออนแล้วกันครับครับคลิปนี้เพราะว่าผมไม่เคยใช้อ่าผลสายโซออนสักครั้งเลยครับโอเค อ่าเป็นตัวอะไรโอ้ยโอ้ยแปลงร่างโอ้ชิบหายโอ้โอ้โอเคอ๋อเป็นไอ้นกนี่ครับผมไอ้ไอ้นกเวนนี่ครับโอเคมันมันชื่อว่าอะไรนะผมผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับผมไอ้ที่เขาใช้ผลเนี้ยแต่ว่ามี buff มาให้ครับผมเอ้ยมันสามารถแปลงร่างได้ถาวรเลยเหรอเฮ้ยเจ๋งพอตัวอยู่เหมือนกันครับโอเค อ่าแล้วนี่คืออะไรครับ อันนี้โอ้ยแปลงร่างกับเอ้ยชิบหายโอ้ยเฮ้ยเจอคาเนกิ เฮ้ยเจอคาเนกิโอ้โหเจอแบบว่าทันตั้งตัวนี่แน่คาเนกินี่แน่กระจอกมากคาเนกิโอ้โหบอกเลยว่าของเราเรานี่บานเบอร์โอเคอันนี้คือแปลงร่างกลับใช่ปะเอ้ยเดี๋ยวนะ ท่านนี่คือแปลงร่างแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันโอ้โหมันแปลงร่างนานมากอ่าเอ้ย เอ้ยผลปีศาจโอ้ชิบหายแล้ว ผลปีศาจลงน้ำไม่ได้เวน เออว่ะเรา warp ได้ <laughs> เรา warp ได้โอเคแง่โคตรโกงอ่าเดี๋ยวก่อนนะไอ้ skill นี้คือทำทำอะไรได้ครับเดี๋ยวเราลองอ่ามันทำมันก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ยแล้วมันมีไว้ทำไมวะครับไอชิบหายกดดูได้เอ้าอ๋อเป็น damage ครับผมมีมีอยู่ยี่สิบ damage ครับไอ้นี่มันใครอะจำไม่ได้ไม่รู้จักไม่อ๋อโอเคพอจำได้อยู่แต่จำชื่อไม่ได้นี่แน่นี่แน่โอเครู้สึกว่า skill นี้จะเป็นอ่า damage นะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอโทบิซูเมะเนี่ยนะครับผมจะเป็น skill ในการทำ damage นะครับซึ่งอ่าไปรอกับใครดีรองกับไอ้นนท์ดีกว่าไหมซอมบี้จ๋าเอ้ย creeper นี่แน่เอ้าชิบหายว้าว ว้าวหรือวะเนี่ยน่าจะตีว่าวนะครับเนี่ยโอ้โหเวนโอเคไม่เป็นไรนะครับอ่าถ้าให้ผมเดานะครับผมผลนี้น่าจะบินได้นะครับนั่นไงจริงด้วยครับผมโอเคเป็นผลสายโซออนนะครับที่บินได้โอ้โหเป็นผลสัตว์นะครับผมนี่น่าจะเป็นสัตว์ในตำนานนะครับผมหนึ่งในสัตว์ในตำนานครับเท่าเท่าที่ผมพอจำได้นะครับผมไอเนี่ยอ่าคือถ้า ถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นเทพของของอ่าไอ เรียกว่าอะไรเงี้ยมันมันชื่อว่าอะไรนะเออเออใช่ใช่ใช่อาราบาต้านะครับผมน่าจะเป็นเทพของอาราบาต้านะครับผมถ้าถ้าจะไม่ผิดนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปที่อ่าที่ Rocky Biome กันดีกว่านะครับผมเพื่อที่เราจะได้ทำภารกิจของดราก้อนบอลครับซึ่งอยู่ตรงตรงอยู่ตรงไหนนะผมจำไม่ได้นะครับ <laughs> ชิบหายโอ้โห โอ้เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไงโอเค ไม่ค่อยห่างจากบ้านสักเท่าไหร่ครับประมาณสี่ร้อยเมตรได้ครับผมตรงนี้ครับนี่ครับผมจะเป็นเขต Rocky Biome นะครับเป็นเขตของดราก้อนบอลนะครับผมมาจาก mod ดราก้อนบอลครับแล้วก็คุณผู้ชมนะครับที่บอกว่าเฮ้ยพี่สนใจนารูโตะมั่งนะครับคือนารูโตะนี่ผมกะจะทำหลังจาก part นี่แหละนะครับผมก็ตามนั้นนะครับโอเคเสื้อคาถาผมคิดว่าผมผมจะสุ่มวันละคลิปแล้วกันนะครับผมใน ในเรื่องคาถาครับเพราะว่าคาถามันปั๊มได้ไงนะครับผมคิดว่าถ้าเราสุ่มเรื่อยๆมันจะโกงเกินไปนะครับผมผมเลยกะจะสุ่มแค่วันละคลิปก็พอนะครับโอเคซึ่งไซเบเมนนะครับผมจะเป็นอาตัวเครสนะครับผมของนักบอลนะครับซึ่งสามารถรับได้ด้วยการกด L มานะครับผมนี่ครับเอาโอเค เคสเสร็จแล้วอ่ะสู้กับราดิสเอาเอาชิบหายเอ้ยโอ้โหราดิสมาแล้วราดิสมาแล้วเดี๋ยวก่อนเอ้ยมียานให้ด้วยเจ๋งเดี๋ยวก่อนนะขอกินอาหารเพิ่มเลือดแป๊บนะครับผมแป๊บโอเคราดิสราดิสเลือดร้อยสิบอะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะโอเคเอาคาตานะพอคาตานะพอนี่แน่นี่แน่ลองใช้ skill ดิลองอุ้ยยังไง skill ใช้ได้ผลจริงๆด้วยครับแต่ว่านี่เนี่ยอะไรราดิสอุ้ยตอกเป็นด้วยว้าวหน้ากากคานิกิออกมานี่เกะกะอีโอเค แว่นกดไงวะ เอฟ สี่ อ่า เอฟ สี่ ใช้ได้ใช้ได้แล้วมันใช้ไงวะ <laughs> ช่างแม่มโอเค ต่อไปต่อไปต่อไปเอารัวๆเลยเอ้ยอุ้ยไซเบแมนอืมไซเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไซเบแมนไซบาแมนนะครับผมไซบาแมนหรือหรือว่ามันอ่านว่าไซย่าแมนนะไม่น่าใช่นะครับโอเคค่าสิบสองค่าสิบสองตัวนะครับผมซึ่งซึ่งถ้าเราเออเนี่ยซึ่งถ้าเราเสร็จภารกิจนะครับเราจะได้อ่าเป็นใต้โอ้ชิบหายโอ้โหมันตีแรงพอตัวอยู่เหมือนกันครับผมโอเคโอ้ชิบหายมาเยอะจังซึ่งถ้าเราเสร็จภารกิจครับผมเราจะได้แต้มมานะครับสามารถเอาไป up skill ของนักบอลได้นะครับผมโอเคซึ่งแต้มนั้นก็ตามนี้นะครับ โอเค ซึ่งผมว่าผมกะจะ up เลือดแบบเยอะๆเลยนะครับผมน่าน่าจะพอได้อยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมาเยอะอะไรมากมายนี่แน่นี่แน่ไซไซบาแมนโอเคอ่านี่แน่นี่แน่ กี่ตัวแล้วเนี่ยเก้าตัวแล้วครับผมอีกสามตัวอีกแค่ชิบหาย อย่าสามตัวเท่านั้นอีกแค่สามตัวโอ้มาอีกแล้วอีกแค่สามตัวเท่านั้นอีกแค่อีกแค่สามตัวเท่านั้นเฮ้ยว้ามาอีกแล้วเหรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่ อีกแค่สามตัวโอเคน่าจะครบไปแล้วนะครับเนี่ยอ่ะต่อไปสู้กับเชมเดมนะครับเป็นจะเป็นแก๊งโอ้ยอ๋อเป็นโอ้โหเบจิต้ากับนาโปกับนาโปโอ้โหเดี๋ยวเบเบจิต้าเบจิต้านี่แน่นี่แน่นาโปก่อนเอานาโปก่อนเอานาโปก่อนนี่แน่นี่แน่โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเมื่อกี้นี่แบบนี่แบบโอ้โหมาเป็นพลังเลยครับผมนี่แน่เบจิต้าเบจิต้าฮ่าฮ่าฮ่าเอาจอเดี๋ยวนี่แน่มีพลังเหมือนกันเว้ยตัวมีพลังเหมือนกันเว้ยเบจิต้าโอ้โหเบจิต้าโอ้ชิบหายโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายตายโอ้โห ชิบหายเอาผลสายโซออนมาแพ้เบจิต้า โอ้โห ผลสายโซออนตรู โอ้โหอนาถชีวิตมากเอาผลสายโซออนมาแพ้เบจิต้าแล้วเดี๋ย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 วบักอีกเวน โอ้โห ยังเหลืออีกผลมาครับผมอีกผลก็ก็จัดสิครับโอ้โห คิดว่ากลัวเหรอครับไม่หรอกไม่เสียตรงไม่เสียตรงเสียดายหรอกครับผมจัดให้หมดครับ โอ้โหอย่าคิดว่าเราจะเสียดายผลนี้นะโอเคไปเลยดีกว่าครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันดราก้อนบอลแวะแป๊บ <laughs> ขอแวะแป๊บหนึ่งเออเรียบร้อยอีไอเบจิต้ามังอาจนักที่มาฆ่าฉันโอ้นั่นไงบินเล่นสุขใจเลยนะแกเฉยโอ้จิบโอ้ย เกือบโดนหูโดนนี่มีตายชิบหายเดี๋ยวก่อนนะลืมลืมลืมโอ้โห ค่าโดเออใช่ตายแล้วค่าโดริกิหายเวงตู่ต้องมาเก็บใหม่อีกแล้วอะไรวะโคตรเลวโอ้บินได้เหมือนกันโว้ยคิดว่าบินได้คนเดียวเหรอ เออเออชิบหายเออหือชิบหายแล้วต้อง warp ต้อง warp งานนี้งานหยาบเฮ้ยงานหยาบหยาบแล้วล่ะชิบหายลืมทำลืมทำจุดไว้เวน โอเค กดจะหาทาง warp ได้เบจิต้าเบจิต้า เบจิต้าเบจิต้าเบจิต้ากินอาหารแป๊บโอเคโอ้โหผมว่ามีคนด่าแน่นอนครับ warp อย่างนี้เนี่ย <laughs> รู้เลยโอ้โหเตรียมตัวเตรียมตัวยอมรับความจริงเตรียมตัวยอมรับความจริงเลยเนี่ย <laughs> เออว่ะไม่น่า warp เลยน่าจะยอมยอมยอมไปโอ้โหชิบหายแล้วโดนด่าแน่นอนในรอบนี้เวนโอ้โห แล้วแบบนอกจากจะโดนด่านี่ยังโดนเบจิต้าด่าอีกครับเวน เวนมากๆโอเคค่าเบจิต้าไม่ไม่ได้โดริกิใช่ไหมได้ก็บ้าแล้วเนี่ยอ่าอัพอัพอะไรดีอัพซุปเปอร์ไซย่าสักหนึ่งไหมครับอัพมาสักหนึ่งก็โอเคนะครับดูดีดูดีมีออร่าหน้าไม่หมองแล้วเราก็อัพนี่เลย strength รัวๆนะครับขออัพ strength รัวๆนะเพื่อที่เราจะได้เลือดอ่าอัพ willpower มาก็ก็โอเคนะครับผมโอเคตอนนี้เลือดเราคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วนะครับซึ่ง อะไรเนี่ยสู้กับเอ้าเดี๋ยวเราสู้ต่อโอ้โอ้ชิบหายนี่แน่นี่แน่โอ้ชิบหายเราใช้กระบองซะงั้นโอ้ขอโทษเบจิต้าอ๋อสงสัยคือคือคือภารกิจมันไม่นับครับผมคือผมลืมกดนะครับโอเคเอาใหม่อ่าต้องไปที่ดาวนางเมกนะครับผมเดี๋ยวค่อยไป part หน้าแล้วกันครับโอเคซึ่งไอยานนี้นะครับผมจะได้มาหลังจากจบจบภารกิจของราดิสนะครับผมจะสามารถไปที่ดาวต่างๆได้นะครับเนี่ยไป นางมงนางเมกดาวรงดาวโลกนะครับผมเดี๋ยวเราไปให้ดูกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับชิบหายโอเคดาวนางเมกก็จะประมาณนี้นะครับผมจะมี พวก monster แบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปีกปีกกูนี่แบบทะลุยานอ๋อเดี๋ยวชิบหายโอ้โหนี่มัน พวก monster เคสนี่หว่าครับโอ้โหแล้ว monster จากเคสมันเกิดมาแล้วมันมาตีผมดอกไปไปดอกหนึ่งโคตรเวรเลยเอาชิบหายโอ้ตายตายได้กลับโลกแป๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงมึงมาเยอะไปแล้วกลับโลกแป๊บ เดี๋ยวตายโอ้โห ยานมันลงมันลงจอดไงวะช่างแม่มกินอาหารก่อนครับเกือบตายเลยครับผมโดนตุ๋ย โดนโดนตุ๋ยไปนี่กับนี่แบบเกือบตายโอเคยานมานะครับผม โอเคอ่าเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับน่าจะอ่าเพียงพอแล้วนะครับผมกลับไปที่บ้านของเรากลับมากลับมากลับมาแล้วทำอะไรวะ เดี๋ยวเรามาขอพรจากเทพเจ้ามังกรดีกว่าไหมเออนะน่าจัดน่าจัดเออชิบหายทหารเรือ เกลียดเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยากขอพรจากเทพเจ้ามังกรปิดประตูบ้านแป๊บเดี๋ยวมันเข้ามาอ่าขอแปลงร่างกลับก่อนโอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมมันต้องสไลด์โอ้ชิบหายโอ้โหกูกูกูก็สไลด์มานอกบ้านเลยเวนเวนกรรมคันเทเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยทหารเรือเหรอเฮ้ยทหารเรือเข้ามาเหรอหรือไงช่างมันครับไปโอ้โอ้โอ้ไม่ช่างแล้วกูไม่ช่างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทหารเรือโอ้ทหารเรือเข้าบ้านเวนเอ้ยแล้วทหารเรือแม่งหายตัวอยู่ไอชิบหายแล้วจะขอพรไงวะเนี่ยโอ้โห โอ้โดนอีกแล้วเอาชิปโอ้ยไอทหารเรือเว้ยโอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวลงลงไปวางนักบอลนักบอลจ๋าค่ะโอ้ยอมแพ้ก็ได้ <laughs> กูไปบินเล่นดีกว่าถ้าถ้ามันจะเก่งขนาดนี้โคตรเลวเลยนะผมโอเคผมว่าเราไปบินหาดีกว่าวะมีผมไปบินหาผลไม้ปีศาจดีกว่าครับผมก็จะว่าไปผมว่าเราไปทำ เราไปทำภารกิจต่อที่ดาวนาเมกก็ได้นะเพราะว่ายังไงก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วครับผมโอเคไหนๆก็ทำภารกิจแล้วครับเราทำต่อเลยก็ดีนะครับผมไปที่ดาวนาเมกเย่โอเคแต่ว่าเนื้อนี่สิเนื้อนี่ไม่น่าพอผมมีเนื้อน้อยมากเลยครับผมโอ้ชิบหายอะไรวะอีเอ้ยยังไงอันนี้คือบ้านของชาวนาเมกนะครับผมห้ามฆ่าห้ามฆ่าเขานะครับผมเพราะว่า ถ้าเราฆ่าเขาเนี่ยเราจะกลายเป็นปีศาจนะครับผมไอเลือดเราจะกลายเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เราจะไม่สามารถฝึก skill กับท่านเจ้ายุทธภพได้นะครับผมโอเคซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่แย่มากแย่มากเอ้ยเดี๋ยวเราใช้ผิดดาบโอ้นี่ไงนี่นะเออชิบหายโอ้เยอะเยอะเยอะชิบหายโอ้โหอะไรโอ้มันเป็นตามไปด้วยเวนต้องใช้กระบองกระบองเหล็กสุดโกงของเราแล้วต้องจังหวะนี้ต้องใช้กระบองเหล็กสุดโกงของเราแล้วนี่แน่นี่แน่ดูหน้ากระดูไอ้นี่นี่มีฮามีฮาไอชิบหายแว่นแตกแล้วโอ้อย่าพึ่งยังไม่อยากตายถ้าตายคือจบนะครับเนี่ย เพราะว่าถ้าตายภารกิจน่าจะรีใครตีกูทหารเรือทหารเรือมันมันมันมาทำอะไรอยู่ดาวนาเมกวะไอเลวเว้ยไอเลวทหารเรือมาทำอะไรอยู่ดาวนาเมกนี่แน่นี่แน่อย่าตายอย่าตายเชี่ยวหายเลยอ๋อยังไงโอ้เนื้อยังมีอีกตั้งเยอะแยะโอ้โหแล้วก็ไปกลัวหมด <laughs> ยังมีอีกบานเลยเนี่ยเนื้อเนี่ยโอเคปะทะซุยซุยไหนวะเนี่ยสวัสดีนายขอฆ่าหน่อยขอ headshot ย่อย่าฮ่าย่าฮ่าโอเคเอ้ยชิบหายทหารเรืออยู่แถวๆนี้แน่นอนเลยมั่นใจ โอเครับต่อรับต่อทำต่อทำต่อปะทะโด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 ชื่อว่าอะไรวะเนี่ย โดโดเรียเหรอโอ้โหเกือบตายโอ้โหดอกเดียวที่เกือบตายเคตีร้อยกว่าพระเจ้ามึงจะตีแรงไปไหนวะโอ้โห โคตรเร็วชาบนซาบนชาบนเหรอชาบนหรือซาบนซาบนเลือดน้อยกว่าไอโดโรเทียนะเนี่ยโอเคอ่าปะทะโอ้โหนี่มันแก๊งสีสหาย แก๊งสีเออชิบหายนี่มันแก๊งสีสหายซ่าเนี่ยวะครับ อ่าสู้ดีปะครับผมเพราะว่าแก๊งสีสหายซ่านี่มันเก่งมากๆครับผมว่าผมไม่น่าไหวอ่ะเชื่อผมดีคือมันเก่งมากๆครับผมผมไม่น่าสู้ไหวครับไอ้พวกแก๊งสีสหายอ่า สีสหายเทพซ่าพวกนี้เนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับกลับกลับดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะ อ่าเอ้ยชิบหายเดี๋ยวลืมยาจะกลับไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวลืมยาจะกลับไม่ได้โอเคอ่าผมว่าเดี๋ยวค่อยสู้กับพวกไอ้แก๊งสีสหายแล้วกันครับมันเก่งเกินนะครับผมมันเก่งไปผมว่าผมยังยังไม่น่าสู้ไหวนะครับเนี่ยต้องแบบรอได้คาถาของของนารูโตะก่อนนะค่อยสู้ไหวนะครับผมเดี๋ยวรอเราได้คาถาของนารูโตะก่อนแล้วกันครับแล้วค่อยมาที่นี่โอเคกลับที่โลกของเรากลับบ้านเราดีกว่าเฮ้ยมืดแล้วเหรอเอ้ยเดี๋ยวโอเคอ่าโอเคใช่ใช่ใช่ผมอยากไปที่นี่เหมือนกันไปดาวอ่าดาวของเบจิต้านะครับผมเนี่ยโอเคอยากมาเหมือนกันนะครับอ่าอยากให้ดูเหมือนกันนะผมนี่ครับพวกบล็อกส่วนใหญ่จะเหมือนกับอ่า rocky biome นะครับแต่ว่าพวกคนที่ที่อยู่ที่นี่ครับจะเป็นชาวไซย่าทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นปะเรือสามร้อยได้แบบปั๊ม หุยเดี๋ยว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 ร้อยหกเลยเหรออุ้ยเยอะมากร้อยหกขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 พวกนี้มันเก่งโอ้โหชาวไซย่าพระเจ้าโคตรเทพเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเวลานอกโอเคโอ้โหคือแบบมีแต้มร้อยหก เยอะไปไหนวะเนี่ยโอเคผมจะอัพ ชิบหายแล้วกลับบ้านดีกว่าครับ <laughs> เอา เอาเป็นว่าดูแค่ดูดูแค่นี้พอแล้วกันนะผม <laughs> ดูแค่ดูว่ามันคือตัวอะไรพอแล้วกันนะครับโอเคเอาเป็นว่าผมจะขอเอ๊ะทำไมผมไม่ได้อยู่ในร่างของไอไอ้นกแล้วทำไมผมถึงยังบินได้อยู่วะโคตรเร็วโอเคเอาเป็นว่าผมจะอัพอ่า super form ไปขั้นสองแล้วกันนะครับผมก็คือขั้นสองขั้นสองนี่นี่ก็เพียงพอในการแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วครับแล้วก็อัพ will power สักหนึ่งนะเลือดด้วยเลือดด้วยเลือดสักเลือดสิบไปเลยอ่าเอา will เอา will เอา will power สักห้านะครับผมน่าจะเพียงพอในการอัพอ่าแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับผมโอเคซึ่งทหารเรือนั้นน่าจะไปแล้วนะอย่าอยู่อย่างนั้นเนี่ยโคตรเกลียดทหารเรือมันหายตัวมันโกงมากเลยครับนี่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 ดูดูหน้าอันนี้ก็รู้ว่ามีฮานี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ชิบหายทหารเรือยังอยู่อีกแล้วเนี่ยอ่าผมมีอยู่ห้าสิบหกครับผม ผมว่าเราไปเรียน skill บินดีกว่าไหมเออใช่ใช่ใช่อ่าเซลสามารถสอนเอ้ยเซลมันเป็นคนคนไม่ดีนี่หว่ามันสอนสอน skill ไม่ได้โคตรเร็วเลยชิบหายแล้วไปไหนดีวะเนี่ยไปดันดีกว่าครับดันน่าจะใกล้ๆกับอ่าใกล้ๆกับอ่าสวรรค์นะครับผมโอเคสวรรค์อยู่ด้านนู้นใช่ไหมอ่าจริงๆด้วยนะครับเนี่ยโอเคเฮ้ยเฮ้ยนี่มันคาเนกิโอ้โห นี่ข่าวว่าเจอตอนต้น part ไปแล้วจากนั้นคาเนกิก็กลายเป็นคาเนชั่นคาเนชั่นนี่ไงเอ้ย drop อะไรวะ อ่าถ้าจะไม่ผิดคือคือรอบแรกมันมันไม่ drop ใช่ปะครับผมโอเคแต่ว่ารอบรอบนี้นี่ drop นะครับ อ่าโอ้โห สูงสูงใหญ่อลังการเออใช่ใช่ใช่เราเป็นคนดีครับผมคนดีสามารถรับถั่วเซียนจากโครินได้นะครับผมซึ่งโครินจะอยู่ตรงนี้นะครับโครินจ๋าท่านข้าขอรับถั่วเซียนจากท่านหน่อยนะอุ๊ยเมฆสีทองกับถั่วเซียนว้าวโครินนี่ อ่าเรียน skill บินได้ครับผมโอเคเราเรียนเลยแล้วกันครับ skill บินโอเค skill บินสามารถบินได้โดยการกด F นะครับซึ่งผมปรับเป็นปุ่มไหนแล้ววะชิบหายโอเคผมปรับเป็นปุ่ม N แล้วอ่านี่ไงอันนี้อันนี้คือผมบินโดยการใช้ skill บินนะครับผมไม่ได้บินโดยการใช้ผลปีศาจนะครับผมแต่รู้สึกว่าอ่าบินโดยการใช้ผลปีศาจน่าจะเร็วกว่านะครับโอเคซึ่งวิธีการที่ทำให้มันบินเร็วขึ้นนะครับผมเราต้องมาอัพต่อนะครับผมอัพก็อัพต่ออัพเลยดีไหม เราจะได้บินเร็วๆเผื่อเราไม่มีแบบสมมติว่าถ้าเราไม่มีผลปีศาจนะครับผมเราก็จะได้บินได้นะครับเนี่ยโอเคอัพนี่มันอีกสักหนึ่งอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมโอเคเรากลับดีกว่าครับผมชาวบ้านน่าจะให้อภัยแล้วนะครับ ยังยังกลายเป็นเอาหูเด็กหนีออกจากบ้านเอ้ยแล้วใครเนี่ยไม่เคยเจอเอ้ยนิสกิโอ้โหนี่มันไอตัวโดนตุ้ยท้องนี่หว่า <laughs> ตัวโดนตุ้ยท้องโอ้โหอุ้ยใครเนี่ยอ๋อฮิรามิเนี่ยเด็กก็ไม่เว้นครับผมโอ้โห นี่คืออ่าปรัชญาของเราครับผมรังแกเด็กกับผู้ใหญ่นะครับผมเอ้ยไม่ใช่รังแกเด็กกับผู้หญิงครับผมส่วนผู้ชายนี่เราหนีนะครับมันเก่งเกินเออ ถ้าจะไม่ผิดคือผมเจอจีนอสเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันมันหายไปไหนแล้ววะจีนอสเอ้ยเจอมาโดเจอไข่โดนี่ไงจีนอสโอเคเราฆ่าจีนอสตรงนี้กันครับผมเราจะได้เป็นไอ้นี่ไง เป็นจีนอส gem นะครับผมเนี่ยเราจะได้สามารถทำเป็นชิบหายกูตกทะเลอีกแล้วเวนโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะอ่ามันต้องเป็นน้ำมันต้องเป็นน้ำทะเลไม่ใช่เหรอที่แบบเราเราจะไม่ชิบหายโอเคที่แบบเราจะไม่ตายที่แบบเราจะอ่อนอ่อนแรงลงอ่ะแล้วทำไมน้ำจืดที่มันเราก็อ่อนแรงลงวะเนี่ย <laughs> หรือว่าไอ้นี่คือน้ำทะเลไม่น่าใช่มั้งนะครับ <laughs> ใช่ก็บ้านแล้วครับผมโอเคเมื่อกี้ผมเจอดราก้อนบอลนี่หว่าเดี๋ยวขุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนบ่นอีกว่าพี่พี่ลืมดราก้อนบอลเอออะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวมีคนบ่นอีกโอเคอ่าคาร์เนชั่นอีกแล้วทำไมคาร์เนชั่นมึงมีเยอะจังนะมึงมีมึงมีแฝดอะคาร์เนชั่นนี่แน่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 โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะขอพอแค่ประมาณนี้ก่อนก็ก็แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า รู้สึกว่าดราก้อนบอลมันจะมีแสงแสงในตัวหรือเปล่าวะไม่มั่นใจแฮะแต่ไม่น่ามีมั้งเมื่อกี้นี่มันไม่มีแสงใช่ไหมเออ ไอเราก็ลืมโอเคเอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมแล้วคลิปหน้าผมจะทำคาถาของนารูโตะนะครับแล้วก็จะได้อ่าเปิดซิงคาถาด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้อ่าขอพรจากเทพเจ้ามังกรด้วยนะครับในคลิปหน้าโอเคก็คลิปนี้ผมว่า ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วมันมาไงวะเนี่ยโอเคคลิปนี้ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันดีกว่าครับกับ Minecraft Anime Adventure นะครับผมจะเป็นยังไงก็ติดตามกันต่อในคลิปหน้าครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ
Caroline, Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.